มาสามคนเหรอ
ค่ะมาสามคนญาติกันค่ะ
ญาติกัน เกษียณหมดแล้วเหรอ
ค่ะเกษียณแล้วค่ะ
อ่าแล้วเดี๋ยวนี้จะทำอะไร
เกษียณแล้วก็ทำบุญค่ะเข้าวัดทำบุญ
ทุกวัน อยู่อยู่ไหนอยู่ในเมืองเหรออยู่เมืองอุดร
ค่ะ อยู่อยู่ที่อุดรก็ไปวัดโพธิสมภร
วัดโพธิสมภร เมื่ออยู่ที่บ้านทำอะไรบ้าง กินนอนเล่น
โควิด
รอความตาย ฮะ
โควิดให้พักผ่อนเจ้าค่ะ
พักผ่อนพักผ่อนอะไร จิตมันเหนื่อยฮะ มันไม่ใช่ร่างกายมันเหนื่อย แต่จิตใจก็ไม่เคยเหนื่อยอยากเล่นนี่ทำนี่ทำโน่นนะ ภาวนาบ้างฮะ วันละกี่นาที นั่งภาวนา นั่งสมาธิ
โอ้บางครั้งก็
บางครั้งทุกวัน
บางครั้งก็นานอยู่ค่ะ เอาพ่อตาบ่มาบ่ มึงพ่อตาเลยไปวัดธรรมนางบ่
อะไรวันนี้มาคนเดียวเหรอ
เจ้าค่ะ พอดีกลับไปเยี่ยมแม่อยู่ที่ หนองบัวลำพูเจ้าค่ะ
อ่า
ก็เลยมาแวะ
มันจะมาแวะ แล้วจะทำซีนที่นู้ที่นี้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวจะกลับไปดูยายแล้วเจ้าค่ะ
โอ้เสื้อผ้าสวยโอ้ <laughs> มันต่างกันนะ <laughs> ไงไปหาแฟนเนาะ
กลับไปเยี่ยมพ่อกับแม่เจ้าค่ะ
อืมเข้ามาก็ได้ นี่อะไร ผ้า ไม่ได้แต่งงานใช่ไหม
เจ้าค่ะ
<laughs> ถ้าปวดเป็นชีนะ <laughs> คนที่ไม่แต่งงานก็ปวดเป็นชีก็ได้ฮะ <coughs> ผู้ชายที่ไม่แต่งงานก็ปวดเป็นพระเลยนะในดีที่สุด
ยังมีภาระ ยังมีภาระอยู่เจ้าค่ะ
ฮะ
ยังมีภาระอยู่เจ้าค่ะ
มีภาระ
ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่อยู่
ก็ก็มีลูกน้องลูกอ่าพี่น้องก็เยอะนะ
พี่น้องเยอะแต่เขาไม่ได้อยู่
พี่น้องก็เยอะขออ้างก็เยอะ <laughs> ฮะ เนี่ยเหมือนกันนะ ทำนี่ทำโน่นนะ มีแต่นอนแต่กินแต่เล่นเลยคุยกันคุยกันคุยกันนะ กินเลยคุยกัน ชาตินี้และชาติหน้าจะเหมือนกันนะ <laughs> คุยกันเล่นกัน <coughs> กินกันฮะนอนฮะ ไม่รู้นะมันชาติหน้าจะเป็นอะไรเกิดเป็นอะไรฮะรู้ไหม จะไปนรกไหม ฮะ ไม่ยากไม่ยากฮะจะรักษาศีลห้าเต็มที่ไหม ฮะ บางวันก็รักษาบางวันก็ไม่รักษาใช่ไหม ชาวนรกก็ก็นับตัวคนนี้ก็ไม่รักษาคนนี้ก็รักษาเนี่ย ไปนะไปนรกห้าสิบปีอ่านะ จะเกิดเป็นมนุษย์อีกก็อาจจะไปไปเทวดาก็ได้ฮะ บางบางคน แต่ส่วนมากก็ ไม่ได้คนที่ไปนรกนะ ออกจากนรกนะเกิดเป็นเปรตเป็นผีนะแล้วกลับมาเป็นมนุษย์นะเพื่อสร้างบาปฮะ เคยไปปันตัดไหม อ่าก็หลวงตาสอนว่าอะไร Luangta Maha Boowa สอนว่าอะไร พุทโธพุทโธพุทโธฮะทุกวันทุกวันอย่างน้อยก็สิบห้านาทีฮะ ฮะ ทำได้ไหม ลืมลืม แต่แต่งหน้าแต่งตัวกี่ชั่วโมงฮะ ฮะอาบน้ำฮะ ฮะ แต่จิตใจก็ไม่เคยอาบฮะไม่เคยซักฟอกฮะ ฮะมีแต่ร่างกายแต่สุดท้ายก็ร่างกายนี้ก็ตายนะรู้ไหมฮะ เคยได้ยินไหม ทุกคนที่เกิดมาก็ต้องตายฮะ แต่จิตใจไม่เคยตาย ฮะ ฮะแต่ของเรามีแต่ตู้แลร่างกายนี้ใช่ไหม ฮะฮะ เออสวยงามสวยงาม
ก็ต้องดูทั้งข้างนอกข้างในเจ้าค่ะ
อ่าข้างนอกข้างนอกฮะ ต้องดูแลจิตใจบ้างต้องดูแลเจ้าของฮะ มันเจ้าของของร่างกายฮะ เป็นเครื่องมือหรือเป็นของเล่นของจิตใจเนี่ยร่างกายเนี่ยฮะ มันจะเล่นเต็มที่นะถึงเสีย เหมือนเด็กน้อยฮะก็ก็มีมีเครื่องเล่นนะถึงเล่นถึงเสียนะ ฮะและของเราก็ใจร่างกายก็เหมือนกันนะ ร่างกายก็เป็นเครื่องมือของเราของจิตใจฮะ ของเราต้องดูแลแต่ มันต้องดูแลจิตใจให้ดีด้วยนะ ไม่ใช่ทำบุญอาทิตย์ละหนึ่งครั้งสองครั้ง และสร้างบาปเยอะนะ รู้จักศีลห้าไหมนะ รักษาศีลห้าไหมหรือศีลสี่หรือศีลสาม ศีลสอง สำคัญนะนะ ในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าฟังบ้างนะ รักษาศีลห้าเมื่ออยากเกิดเป็นมนุษย์อีกนะ เนี่ยเกิดเป็นมนุษย์ก็ลำบากอยู่แล้วฮะ ฮะ เกิดเป็นเทวดาก็สบายกว่า มันไม่มันไม่หนักเลยร่างกายก็ไม่เสียง่ายฮะ
เป็นคนดีกว่าเจ้าค่ะ
เป็นคนดีกว่าทำไม
เทวดายังต้องมาขอบุญจากมนุษย์ด้วย
ไม่ไม่ได้ขอเมตตา ไม่ได้ขอบุญ ขอเมตตา
มนุษย์มนุษย์ยังยังยังสามารถทำได้
ใช่ ก็ก็เทวดาก็ทำได้นะ แล้วแต่นะ แต่เทวดาก็เคยเป็นมนุษย์ ฮะ
เจ้าค่ะ
และเวลาเวลาเทวดาก็หมดหมดกรรมนะมันจะตกนรก ฮะ
ต้องรู้แต่ว่าสุดท้ายเป็นยังไง
ได้ยินไหม ได้ยินไหมฮะเคยนะ Luangta Maha Boowa ก็พูดนะเดี๋ยวขึ้นชั้นนี้นะเทวดาเดี๋ยวมันสวรรค์ชั้นนี้เลยตกนรกชั้นโน้นนะขึ้นสวรรค์ชั้นโน้นนะเลยตกนรก ชั้นนี้ก่อนเกิดเป็นมนุษย์ ฮะฮะ มนุษย์มนุษยชาติก็มันเกิดมันยากนะ สามอย่างที่ยากมากนะพระพุทธเจ้านะสอนไหมเคยได้ยินไหม
เจ้าค่ะ
ฮะ เกิดเป็นมนุษย์ยากมากฮะฮะเมื่อเกิดเป็นมนุษย์หาธรรมแท้จริงยากมากฮะ เมื่อเมื่อหาธรรมแท้จริงได้ก็ ก็เชื่อก็พบพระพุทธเจ้าก็ พระอรหันต์นะยากมากฮะ และชาตินี้ก็เป็นมนุษย์เชื่อธรรมแท้จริงและและเชื่อพระอรหันต์แล้วนะและยังไม่ทำประโยชน์กับชาตินี้ฮะ ฮะ ฮะ อ๋อมันลำบากเข้าใจอยู่ฮะ มันนั่งสมาธิก่อน มันลำบากอยู่นะมันคิดอยากไปนอกนี่คิดเรื่องนี้คิดเรื่องอนาคตนะส่วนมากก็คิดเรื่องอนาคตนะวาดภาพสวยงามแต่อนาคตที่มาก็มันไม่สวยงาม มันลำบาก นะ ไหนแสดง จะกลับวันนี้หรือพรุ่งนี้ตอนเช้า
กลับพรุ่งนี้ตอนเช้า
ฮะ
พรุ่งนี้ตอนเช้า
เหมือนกัน
วันนี้ค่ะ
ฮะ
วันนี้บ่าย
วันนี้ไปไป
บ่าย
เลยพากับวันนี้ไปไป
ไปตอนเย็นใช่ไหม
พรุ่งนี้ตอนเช้าก็ไปกับผู้ก็ได้ฮะ ฮะฮะ ไม่ได้ข้ออ้างเยอะ แต่ เมื่อของเราตกนรกข้ออ้างก็มันไม่ยอมละ <laughs> ชาวนรกก็ไม่ยอมนะ โอ้ ถ้าเนี่ยก็ต้อง บางบางคนเออนี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเขาหลวงพ่อก็ทำบุญคน ผมก็ทำบุญนะเห็นไหมภาพนี้นะ ชาวนรกทำบาปมันเยอะ โอเครับผม ยะถาวาริวหาปุราภริปุเรนติสาการัง เอวเมวะอิโตทินังเพทนังอุปกปติอิจิทังปฏิทังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพภเรนตุสังกปาจันโดปนารโสยะถา มานิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสาปโรโกวินาศตุมาเทภวัตวันทรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังภวัตุสาปมังกลังราคันตุสาปเทวทาสาปพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภวัตุสาปมังกลังราคันตุสาปเทวทาสาปธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภวัตุสาปมังกลังราคันตุสาปเทวทาสาปสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต การ ไหนมีไหมมีไหม คนนี้ ชื่อชื่อจำชื่อไม่ได้เหรอ คนนี้ชื่ออะไร
ชื่อชื่ออะไรคะ <laughs> ชื่อเพียรเจ้าค่ะ
เพี้ยน
เจ้าค่ะ
โอเคมาเนี่ยมาแต่ลุงก็เหมือนกันเนี่ย และสามสามคน อุดร นะผู้ชายก็ ยกได้ มาบ่อยๆเพียน <laughs> หลวงพ่อไม่ได้จับเป็นเมชีนะไม่ยังไม่ได้จับ อ่ะ